สวัสดีครับวันนี้นะครับโอกาสดีที่ได้อัดคลิปนะครับแนะนำการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหาไวรัสซ่อนไฟล์นะครับเชื่อว่าหลายคนเคยเจอนะครับปัญหานี้นะครับเกี่ยวกับการทำงานนะครับเสร็จแล้วปุ๊บ งานสำคัญสำคัญ หาไม่เจอนะครับเอาแฟลชไดรฟ์ไปเสียบกับเครื่องนู้นเครื่องนี้ทีกลับมาปุ๊บไฟล์ในแฟลชไดรฟ์หายไปเลยนะครับบางคนตกใจนะครับเอาแฟลชไดรฟ์ไป format ทิ้ง หรือเข้าใจว่าไวรัสลบไฟล์เราทิ้งไปแล้วนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วไวรัสตัวนี้นะครับ เข้าไป ทำการเปลี่ยนแปลงค่าอะไรสักอย่างในไฟล์เรานะครับทำให้เราไม่สามารถมองเห็นได้นะครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหานี้ให้เราสามารถมองเห็นไฟล์ นะครับ ไฟล์งานของเรา ที่ไวรัสซ่อนไว้นะครับเรามาดูกันนะครับวิธีการแก้ไขปัญหานะครับนี้ให้เราสามารถมองเห็นไฟล์ที่ไวรัสซ่อนได้นะครับง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดเป็น Windows ตั้งแต่ Windows 7 ขึ้นไปนะครับให้กดปุ่มนี้ครับกดปุ่ม Alternate ที่คีย์บอร์ดนะครับ ALT นะครับข้างๆตัว Space Bar นะครับเสร็จแล้วปุ๊บนะครับจะมีเมนูส่วนข้างบนเนี่ยโผล่ขึ้นมานะครับ ไปที่ Tool นะครับเลือก Folder Option นะครับ แท็บ Folder Option จะโผล่ขึ้นมานะครับเราคลิกที่แท็บ View นะครับ เลื่อนมาแล้วไปที่ตรงนี้ครับ Show Hidden File and Folder นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับติ๊กตรงนี้นะครับ แล้วก็สังเกตอีกนิดนึงนะครับว่าถ้าเกิดมี เครื่องหมายถูกตรงช่องสี่เหลี่ยมพวกนี้นะครับให้เอาออกให้หมดเลยนะครับ โอเคไปเลยนะครับ ทีนี้จะสังเกตว่านะครับจะมีไฟล์เพิ่มเข้ามานะครับใน มีทั้งไฟล์ที่เป็นโฟลเดอร์นะครับ สังเกตง่ายๆนะครับวิธีสังเกตง่ายๆก็คือถ้าเกิดมันชัดเนี่ยก็คือมีการ ไม่ได้มีการเซตค่าให้ซ่อน อยู่แล้วนะก็คือไฟล์ปกตินะครับแต่ถ้าเกิด มีสีที่เลือนๆนะครับมีสีที่จางๆนิดนึงก็แสดงว่ามีการ เซตค่าให้มีการซ่อนไฟล์ไว้นะครับ แค่ขั้นตอนง่ายๆแค่นี้นะครับก็เป็นการ เรียกไฟล์ที่ถูกซ่อนไว้นะครับมาดูกันวิธีสังเกตนะครับถ้าเกิดจะเช็คไฟล์นะครับ ดูนะครับ อันนี้ไฟล์ที่ มีสีจางๆนะครับเนี่ยครับตรงนี้ครับไวรัสเข้ามาติ๊กแค่นี้ครับตรง attribute ตรงนี้ ให้ hidden ไฟล์นะครับ ถ้าเกิดจะแก้นะครับให้เปิดนะครับก็คือติ๊กเครื่องหมายถูกนี้ออกแล้วก็โอเคนะครับสังเกตว่าจะเป็นสีที่เข้มแล้วนะครับตัวนี้เหมือนกันนะครับ นะครับ คลิกขวา Property นะครับ แล้วก็ ติ๊กเครื่องหมายถูกออก แล้วก็โอเคนะครับ แค่เองครับ ขั้นตอนง่ายๆนะครับ ในการแก้ไขปัญหาไวรัสซ่อนไฟล์นะครับ ครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ เรื่องของการแก้ไขปัญหาไวรัสซ่อนไฟล์ให้สามารถมองเห็นไฟล์ที่เราต้องการใช้งานได้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ